สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับเข้าสู่ข่าวข้นคนข่าวกับผมวราวิชิมณีครับ
นลินทร์ สิงหพุทธางกูรค่ะ
มากกว่า 20 จังหวัดที่เลือกนายกอบจ.กันไปแล้วเนี่ยมันสะท้อนการเมืองภาพใหญ่ได้ระดับหนึ่งทีเดียวนะครับคุณนรินทร์
อืมค่ะ
โดยเฉพาะสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะอย่างน้อยๆ3สนามที่สุรินทร์อุดรธานีแล้วก็นครศรีธรรมราช
มันมากลุ้นกันมันเวอร์นะคะ มันสามารถจะเทียบกับการเมืองภาพใหญ่ในบางมิติได้ แต่ไม่ใช่ทั้งหมดนะ
ครับเราขอนิยามเอาไว้แล้วเดี๋ยวขยายความให้คุณผู้ชมเห็นนะว่ามันกำลังบอกอะไรบ้าง
ค่ะ มา ค่ะ
อย่างแรกคือแดงยังไม่ข่ม
ไม่ข่มคือข่มเพื่อนไม่ได้
นครอุดรธานีเนี่ย
ค่ะ
ยังถือว่าชนะไม่ค่อยขาดเท่าไหร่
อ๋อ
นะเดี๋ยวมาวิเคราะห์กันว่าเกิดอะไรขึ้นส้มก็ยังไม่ค่อยเข้ม
ค่ะ อ่ะ ก็ย้อนแย้งกัน ถ้าแดงข่มไม่ได้ ส้มก็ชนะเขาไม่ได้เหมือนกัน
คือส้มก็ยังต้องหานับหนึ่งนายกอบจ.จังหวัดแรก
ค่ะ อืม
ต่อไป ฟ้าเต็มกลืนฟ้านี่คือพรรคประชาธิปัตย์
โอ้ ย นี่เวทีนครศรี
คือจริงๆประชาธิปัตย์กับอบจ.เนี่ยเขาเงียบๆนะ
ค่ะ อืม
ไม่มีที่ส่งในนามของพรรคไม่มีที่แบบจัดคนไปช่วยหาเสียงเลือกตั้งแบบเต็มที่
ค่ะ แต่เป็นที่รู้กันไง
นครศรีธรรมราชล่าสุดเนี่ยมันก็มีความเชื่อมโยงกับคนของประชาธิปัตย์ก็ถูกล้มแชมป์ไปส่วนบลูคือสีน้ำเงิน
อืม ค่ะ อืม น้ำเงิน
ฟื้นไข้
ฟืนไข้เขาเป็นไข้จากอะไรล่ะคะ
ก็มีกรณีเขากระโดงที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ใช่ไหมแต่กับสนามอบจ.
โอ้
จริงๆภูมิใจไทยสีน้ำเงินเนี่ยคล้ายๆกับสีฟ้าประชาธิปัตย์คือ
ค่ะ อา
ไม่ได้เปิดตัวว่าผู้สมัครคนนี้ลงในนามพรรคภูมิใจไทยนะแต่ดูดีๆนะภูมิใจไทยกวาดเรียบแล้วหลายจังหวัดคือถ้าส่งที่ไหน
ค่ะ อืม
ยังไม่พลาดเลยแม้แต่จังหวัดเดียวด้วยซ้ำ
ภูมิใจไทยเขาจะไม่ค่อยทำตัวยิ่งใหญ่อลังการแต่ว่าพอถึงเวลาคะแนนนะคะ
ใช่
คะแนนอลังการอยู่
ครับก็อย่างกรณีนครศรีธรรมราชเนี่ยจะเห็นชัดว่าสีฟ้า
ค่ะ อา
กับสีน้ำเงินที่เขาห้ำหั่นกันแล้วผลมันออกมาเป็นอย่างไรนะเดี๋ยวไล่วิเคราะห์กันกับบรรดากูรูนักวิเคราะห์ที่จะแจกแจงในแต่ละพื้นที่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับสนามอบจ.สะท้อนภาพใหญ่ได้อย่างไรมาสรุปคะแนนอบจ.อุดรธานีกันอีกสักครั้งหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ว่าตัวเลขมันบอกอะไรบ้างก่อนจะไปวิเคราะห์กันนะครับคุณสราวุธเพชรพนมพร
ค่ะ
คุณป๊อปว่าที่นายกอบจ.นะคะแนนมาเป็นอันดับที่1แต่ของคุณสราวุธเนี่ยหมายเลข 2 327,487 คะแนน
อืม ค่ะ คือที่บอกไม่ข่มเนี่ย เพราะว่าลำดับที่ 2 268,675 คุณคณิสรทิ้งห่างกันเนี่ยไม่ถึงแสนนะ
ครับ ส่วนต่างประมาณ 58,000นะ
ก็เลยไม่ขาดเต็มที่ไง
สัปดาห์ที่แล้วเล่าให้ฟังว่ามันมีไอ้ตัวเลข
ค่ะ
50,000 เนี่ย
อืม
เป็นเรื่องบังเอิญมากที่ผมคุยกับแกนนำพรรคประชาชนบางคนเขาบอกว่าถ้าเขาชนะถ้าเขาแพ้ไม่เกิน
ค่ะ
50,000 เนี่ยเขาถือว่าเขาชนะ
อา อืม
ถือว่า คะแนนเนี่ยมันมี ลุ้นมีทิศทางการพัฒนาที่ดี
อ๋อมันจะดีขึ้น
ส่วนแกนนำฝ่ายเพื่อไทยบอกถ้าเขาชนะแค่
ค่ะ
50,000 นี่เขาปวดหัวแล้ว
ไม่ได้ละ
เขาต้องคิดหนักแล้ว
ชนะน้อยไปหน่อย
แล้วตัวเลขมันก็ออกมาในระดับเนี้ย
ค่ะ
50,000 58,000 ที่เป็นส่วนต่างสองฝ่ายก็ต้องไปวิเคราะห์ไปถอดรหัสกันต่อว่าจะไปปรับปรุงไปพัฒนาตัวเองอย่างไรส่วนลำดับที่3นี่ห่างเยอะนะครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
คุณดนุชตันเทิดทิศ 17,224 คะแนน
ที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งคือจำนวนของผู้มาใช้สิทธิ์ค่ะ ก็ไม่ได้มากเท่าที่คิด เพราะว่าสนามอุดรคือสนามที่คุณทักษิณลงพื้นที่
ครับ
เราก็คิดว่าอ้าว ถ้าคนเพื่อไทยก็ต้องช่วยเต็มที่ ถ้าเป็นคนฝั่งสีส้มพรรคประชาชนก็ต้องมาเพื่อที่จะตัดคะแนนของเพื่อไทยลง ปรากฏว่ามาใช้สิทธิ์คิดเป็นร้อยละ 52.17 เลยครึ่งมานิดเดียวเอง
คืออุดรธานีเนี่ยสถิติโดยเฉลี่ย
อืม
เป็นพื้นที่ที่คนออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งน้อยที่สุดในประเทศอยู่แล้ว
อ๋อ
ไม่ว่าจะสนามไหนก็ตามและพอเป็นอบจ.เนี่ยมันก็มีข้อจำกัดเยอะใช่ไหมครับไม่มีเลือกตั้งล่วงหน้าไม่มีเลือกตั้งนอกเขตแล้วก็คนอุดรจำนวนมากก็ไปทำงานอยู่กรุงเทพบ้าง
ค่ะ อืม อืม ใช่ อยู่ที่อื่นกันหมด
ทำงานต่างประเทศบ้างฉะนั้นก็จะเป็นคนที่ยังอยู่
ใช่ค่ะ อืม
โดยเฉพาะผู้สูงอายุเนี่ยจะอยู่ในพื้นที่เยอะที่สุดนะตัวเลขที่ออกมาก็เลยกลายเป็น
ค่ะ
52% เท่านั้นแต่อย่างที่บอกว่าตัวคะแนนเนี่ยมันมีนัยยะ มันบอกพัฒนาการแล้วมันบอกทิศทางของทั้งพรรคเพื่อไทย
อืม ค่ะ
และพรรคประชาชนหรืออดีตก้าวไกลอดีตอนาคตใหม่
เราดูได้จากผลการเลือกตั้งเป็นสนามใหญ่นะคะคุณผู้ชมเทียบเคียงค่อยๆดูเรื่อยๆจะได้เห็นไทม์ไลน์ตั้งต้นที่ตรงนู้นตอนการเลือกตั้งปี
ครับ
54 ตอนนั้นยังไม่มีสีส้มเลยเพื่อไทยเนี่ย
ครับปาร์ตี้ลิสต์ เพื่อไทยได้ไป 560,107 คะแนน
เรียกว่าครองพื้นที่เลย
พอมาปี 62 มีสีส้ม
ค่ะ อืม
คือพรรคอนาคตใหม่แล้ว
ค่ะ
เพื่อไทยก็ยังเป็นแชมป์อยู่นะ
อืม
334,259 คะแนนอนาคตใหม่ได้มา 148,850 คะแนน
ถือว่าไม่ได้ขี้เหร่นะคะถ้าครั้งแรกของการเลือกตั้งได้มาขนาดนี้จนขยับมาอีกนิดนึงช่วงปี
ครับ
63 จะมีเลือกตั้งท้องถิ่นนายกอบจ.เข้ามาแล้วเพื่อไทยได้คะแนนไป 325,933 สีส้มขยับขึ้นมานิดหนึ่ง 185,801 คะแนน
ครับสีส้มตอนนั้นเนี่ยลงในนามคณะก้าวหน้า
อืม
นะก็เป็นทางทีมของคุณธนาธรที่ถูกตัดสิทธิ์มาจากการยุบพรรคอนาคตใหม่ก็ไปทำการเมืองท้องถิ่นในนามของคณะก้าวหน้าพอเลือกตั้งใหญ่อีกรอบหนึ่งปี
ค่ะ ใช่
66 เพื่อไทยได้มา 353,147 คะแนน
ค่ะ
ก้าวไกล 295,097 คะแนน
ก็ขึ้นทั้งคู่
พอเลือกอบจ.
อื
ปี
ม
67 นะเพื่อไทย 327,487 พรรคประชาชน
ค่ะ
268,675 ถ้าดูเฉพาะตัวเลขที่มันเพิ่มขึ้นจากการเลือก
อืม ค่ะ
อบจ.ปี 63 จะเห็นว่าเพื่อไทยบวกขึ้นมา
อันนี้
1,554 คะแนน
ค่ะ
คือจาก 325,000 มาเป็น
อืม
327,000 นิดเดียว
ก็ถือว่าทรงๆนะ
นะแต่ก็ตีความได้คือก็เนื่องจากว่าจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์เนี่ย
อืมๆ ค่ะ อืม
52% เท่านั้นใช่ไหมครับจำนวนที่คะแนนมันเพิ่มขึ้นมามันก็อาจจะไม่ได้เยอะ พรรคประชาชนเพิ่มขึ้นมาเยอะหน่อยคือ 82,000
เยอะเลยค่ะเกือบแสนเลยค่ะ
แต่อันนี้ก็มีข้อสังเกตว่าเนื่องจากครั้งนี้เนี่ย
อา
ไม่ได้มีผู้สมัครจากฝ่ายอื่นมาเป็น
อืม
ตัวแบ่งคะแนนเลยก็อาจจะมีคะแนนที่ไหลไปถึง
ค่ะ อา
พรรคประชาชนเขาเยอะหน่อย
คือไม่แดงก็ส้มเลือกอยู่เท่านี้นะคะปักหมุดอุดรธานีภารกิจยึดพื้นที่อีสานเรามองว่าการที่คุณทักษิณลงพื้นที่ไปที่จังหวัดอุดรธานีหาเสียงเนี่ยค่ะคุณผู้ชมเป้าหมายจริงๆแล้วเนี่ยเพื่อไปปูทางและสร้างโมเดลเพื่อที่ในอนาคตการเลือกตั้งใหญ่เขาจะต้องยึดอีสานให้ได้
ครับ ครับ
สสอีสาน133ที่นั่งปัจจุบันนี้นะคะสสเขตนะคะสสที่มีอยู่เพื่อไทยมีอยู่75ซึ่งถ้าจะยึดไม่พอต้องเท่าไหร่เดีย100ไหม
แน่นอนต้องเกินร้อย
ต้อง 100อัพใช่ไหมคะภูมิใจไทยมีอยู่35ครึ่งหนึ่งของเพื่อไทยก้าวไกล7เขาก็อยากมากขึ้นพลังประชารัฐอีก6ไทยสร้างไทยอีก5ไทยรวมพลัง2ประชาธิปัตย์มีอยู่2และชาติไทยพัฒนาอีก1ค่ะ
ครับคือเพื่อไทยอย่าลืมว่าคุณทักษิณ ก่อนหน้านี้เนี่ยอยู่ต่างประเทศมาหลายปี
อืม
ผ่านการเลือกตั้งหลายครั้งไม่มีคุณทักษิณ
ค่ะ
มันก็เลยจะมีอาการเนี่ยแล้วมันก็จะมีพรรคภูมิใจไทยที่แตกตัวออกมาด้วย
อา
มีพรรคก้าวไกลออกมาเพราะฉะนั้นครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่คุณทักษิณกลับมาอยู่แบบแสดงบทบาทเต็มตัวถ้า
ค่ะ อืม
จะมี200ที่นั่งตามที่ประกาศเอาไว้เนี่ยต้องกลับมาเป็นแชมป์ในภาคอีสานให้ขาดกว่านี้
อืม
ไม่ใช่คือตอนนี้ก็ยังแชมป์อยู่แต่ตัวเลขมันถูกแบ่งไปเยอะมาก
ค่ะ มันน้อยไปถ้าอยากเป็นแชมป์
และอย่าลืมว่า คือที่ต้องหวังอีสานเยอะเพราะว่าภาคเหนือก็โดนตีแตกไปหลายจังหวัด
อืม ค่ะ
กรุงเทพมหานครปักหมุดไม่ได้เลยได้คนเดียวสสอิ่มใช่ไหม
โอ้โฮจริง ได้คนที่เดียวใช่ค่ะเพื่อไทยได้ที่เดียว
ท่านรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยได้ที่เดียวเท่านั้น
ใต้ไม่ต้องคิด
ภาคใต้ไม่ต้องหวังฉะนั้นถ้าจะกลับมา200บวกหรือแลนสไลด์เนี่ยอีสานต้องปักหมุดให้ได้
อืม ค่ะ ต้องทุ่มเทให้กับอีสาน
ครับมุมมองของบรรดากูรูนักวิเคราะห์เห็นผลจาก สนามอุดรธานีแล้วมองอย่างไร
ค่ะ
รวมถึงเดี๋ยวจะวิเคราะห์สนามนครศรีธรรมราชด้วยนะแต่เอาอุดรธานีก่อนครับอาจารย์สติธรธนานิธิโชติผู้อำนวยการสำนักนวัตกรรมเพื่อประชาธิปไตยจากสถาบันพระปกเกล้าอาจารย์บอกเพื่อไทยกลับมายืนจุดเดิม
อืม อืม
คือคะแนนที่เคยได้ปี 63และปี
อ๋อ
66 ตัวเลขมันใกล้กัน
ค่ะ อืมๆ
ฉะนั้นถือว่า ได้คะแนนกลับมาคือที่มองว่าได้คะแนนกลับมาเพราะ ก่อนหน้านี้มีโพลชี้ว่าพอเพื่อไทยไปตั้งรัฐบาลข้ามขั้วปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
คะแนนมันจะลดลงใช่ไหม
อ๋อแต่ตอนนี้กลับมาเท่าเดิมแล้ว
อดีตนายกทักษิณมาช่วย
อ๋อ
กลับมาสู่จุดเดิมเนี่ยถึงแม้จะไม่เพิ่มขึ้น
อืมๆ
แต่มองว่ามันกลับมาสู่จุดเดิมเพราะมันอาจจะเคยตกไปตอนตั้งรัฐบาลข้ามขั้ว
ไม่ติดลบแล้วตอนนี้อยู่เลข
อยู่ที่ว่ามองจากมุมไหนเห็นไหมอาจารย์สติธรเลือกที่จะมองมุมนี้ว่าก่อนหน้านี้
อ๋อ ค่ะ
มันหายไปนะตอนนี้มันกลับมา
เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็เลยมองว่าถ้ายึดหมุดหมายตรงนี้กับการเลือกตั้งอบจ.อุดรน่ะก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นใหม่แล้วกัน
ครับ
ก็คือกลับมาเริ่มที่จุดเดิมเลือกตั้งปี70ก็ไปวัดกันนับจากนี้ว่าจะขึ้นหรือจะลง
ก็คืออดีตนายก ตีคะแนนกลับมา
เอาให้ได้มาตรงนี้แหละ
ให้มันไม่แย่ไปกว่าเดิมตอนตั้งรัฐบาลข้ามขั้วและ
ค่ะ
ที่เหลือ คงจะหวังอดีตนายกอย่างเดียวไม่ได้มั้งต้องฝากผลงานรัฐบาลในทางปฏิบัติให้เห็นด้วย
ค่ะ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยของพรรคส้มด้วยนะว่าพรรคส้มจะสู้เขาได้มากแค่ไหนด้วย
ใช่ ฝากของพรรคประชาชนอาจารย์สติธรวิเคราะห์แม้จะได้คะแนนเพิ่มขึ้นมามากแต่ยังการันตีเลือกตั้งใหญ่ไม่ได้
อืม
ครั้งนี้ผู้สมัครฝ่ายที่3ไม่มีคะแนนนี่ไง
อ๋อ
อาการบวกมา 80,000 กว่าเนี่ย
ใช่ใช่
มันก็ไหลมาที่
อืม
พรรคส้มนะคนที่ออกมาใช้สิทธิ์เทคะแนนให้ส้ม ให้แค่ส้มหรือแดงไม่ได้มีทางเลือกอื่นๆถ้ามีพรรคเกิดใหม่เป็นทางเลือกที่3พรรคส้มอาจจะได้รับผลกระทบก็คือไม่ได้บวกขึ้นมา
ค่ะ อืม
80,000 กว่านะขณะนี้ก็อาจจะกระจาย
เออ ก็ต้องโดนชิงไปบ้าง
ไปให้กับคนอื่นเขานะฉะนั้นมันยังมาวัดมาการันตีเลือกตั้งใหญ่ไม่ได้แม้ว่า
อืม ค่ะ
มันจะเห็นคะแนนพัฒนาขึ้นมาถึง 80,000 แต่มันมีปัจจัยที่ต่างกัน
จำนวนคู่แข่งมันยังน้อยเกินไป
ครับ
เนาะที่จะว่านะคะคุณศักดานพสิทธิ์ค่ะอดีตโฆษกพรรคเพื่อไทยตอนนี้บอกว่าพรรคประชาชนเนี่ยคะแนนมากขึ้นนะในมุมมองผมนะมันสะท้อนความนิยมและทิศทางที่จะขึ้นไปในอนาคตนะคะแกบอกว่าต้องไม่ลืมว่านี่คือการเลือกตั้งท้องถิ่นคนใช้สิทธิ์ก็น้อยอยู่แล้วไม่มีกระแสระดับประเทศแล้วก็ยังคงอิงบ้านใหญ่นัยยะของเขาหมายถึงว่าถ้าเลือกตั้งใหญ่และมีกระแสประเทศพรรคส้มจะเยอะกว่านี้อย่างนั้นหรือเปล่า
ครับ ไม่เกี่ยวกับบ้านใหญ่แล้ว อาจจะได้เปรียบในสนามใหญ่ใช่ไหมส่วนอดีตบ้านของคุณศักดาคือพรรคเพื่อไทย
อ๋อ ค่ะ
คุณศักดาก็ประเมินว่าการชนะไม่เกินแสนเนี่ยถือว่ายังพลาดเป้า
อื
อดีตนายกลงทั้งทีใช่ไหม
ม ค่ะน้อยไปหน่อย
ขณะคุณทักษิณวิดีโอคอลมาจังบอกเขาหน้าขอให้มันชัด กว่านี้อีกนะแสดงว่าลึกๆแล้วเนี่ย
โอ้โฮ
ยังไม่เป็นที่น่าพอใจกับคะแนนที่ออกมา
ค่ะ
58,000 ห่างกับพรรคสีส้มเนี่ยนะครับ
เออ ค่ะ
กูรูท่านถัดมาครับท่านอาจารย์ธนพรศรียากูลผู้อำนวยการสถาบันวิเคราะห์การเมืองและนโยบายมองทางฝั่งสีแดง ชนะไม่ขาดนะ
อืม
คือส้มได้เพิ่มมา 80,000 คะแนนอาจารย์ธนพรมองว่าไม่น้อย
อืม
ส่วนแดงได้ขึ้นมาแค่ 1,500 ทั้งที่นายใหญ่ไปเอง
ค่ะ
ฉะนั้นถ้าจะบอกว่ามาเพื่อสกัดส้ม ยังทำได้แต่คือทำได้แต่ยังไม่จริง
ยังไม่มั่นใจขนาดนั้น
ยังไม่คุ้มอ่ะ
อ๋อ
ยังไม่สมราคาถ้าในมุมของอาจารย์ธนพรเห็นไหมคือนักวิเคราะห์จะมองต่างจากมุม
ค่ะ เออ
มองเพิ่ม 80,000 ถือว่าเยอะแต่อาจารย์สติธรมองว่า
ค่ะ
80,000 เพราะไม่มีตัวมาแบ่งคะแนนไงไม่มีทางเลือกที่
อืม อ๋อ
3 ส่วนเพื่อไทยอาจารย์สติธรมอง
ค่ะ
เฮ้ยนี่กลับมาสู่จุดเดิมนะแต่อาจารย์ธนพรมองเพิ่มมาแค่
เออ
1,500 เนี่ย
ๆไม่โอเค
ทั้งที่คุณทักษิณไปเอง
อืม
ยังสกัดพรรคส้มได้ไม่จริง
มาตรวัดของแต่ละนักวิชาการเนี่ยไม่เท่ากันนะคุณผู้ชมแล้วแต่มุมมองนะคะ
ใช่ ครับ
แต่ว่าอาจารย์ธนพรมองเลยไปว่าหากว่ามีตัวเลือกมากกว่านี้ ไม่ใช่แค่แดงไม่ใช่แค่ส้ม สมมุติมีน้ำเงินอีก ก็ใช้เวทีอุดรมาวัดว่านี่ไงอุดรคือเมืองหลวงคนเสื้อแดง แต่เพื่อไทยชนะได้แค่นี้ น้ำเงินน่ะถ้าเขาเข้ามาในเกมนะ ระวัง
ก็เมื่อสักครู่เรากางให้ดูว่าถ้าคุณจะปักหมุดอีสาน
ค่ะ อืม
โดยเริ่มจากอุดรเนี่ยคุณต้องไปกินสสพรรคอื่น
ค่ะ จริง
ขนาดไหนฉะนั้นถ้าอุดรยังไม่ขาดเนี่ยสกลนครพนมกาฬสินธุ์จังหวัดใกล้เคียงอุดรที่ สีน้ำเงินเขาก็มีบทบาทอยู่ต้องวัดกันระหว่างแดงกับน้ำเงิน
ค่ะ ค่ะ
ทุกพื้นที่จึงยังมีลุ้น
ถ้าเขาลงมาเล่นในเกมอ่ะอันตราย
ยังสะเทือนน้ำเงินไม่ได้นะแต่โอเคประเด็นที่อดีตนายกทักษิณได้ประโยชน์ก็คือการส่งสัญญาณ
ค่ะ อืม
ว่าเป็นตัวเลือกเดียวของฝั่งอนุรักษ์นิยมอันนี้ได้ไปจริงแต่พอหักลบกลบหนี้กัน
อืม เท่าทุน
ส่งสัญญาณจริงสกัดส้มยังไม่ได้น้ำเงินยังไม่สะเทือนอาจารย์ธนพรบอกถ้างั้นเท่าทุนก็แล้วกัน
ค่ะ เส้นอยู่ตรงกลางๆนะคะ ถามว่าได้บวกบ้างไหม อาจารย์บอกว่าไม่บวก แต่แฮปปี้
ครับ
มีจุดที่ได้กำไรอยู่เหมือนกันค่ะ คืออนุรักษ์นิยมไม่มีตัวเลือกอื่น อายุรัฐบาลนี้ จะนั่งยืนอยู่ครบวาระไปได้นะ แต่ถ้ามองภาพรวมทางการเมืองถือว่าเท่าทุน
ครับอ่ะนี่คือสนามอุดรธานีนะ
ค่ะ
ข้ามไปวิเคราะห์สนามนครศรีธรรมราชซึ่งกลายเป็นสนามที่ดุเดือดไม่แพ้
โหดมาก
อุดรธานีเลยนะครับหมายเลข2ลำดับที่1คุณน้ำวารินชินวงศ์
ค่ะ
325,823 คะแนน
น้ำเงินนะเนี่ย
หมายเลข1 ลำดับที่2อดีตนายกต้อยกนกพรเดชเดโช
ค่ะ
294,835 คะแนน
สีฟ้า
ครับส่วนลำดับ3 กับลำดับ4ก็ค่อนข้างจะทิ้งห่าง
ค่ะ อืม
นะคุณสันพจน์สุขศรีเมืองแล้วก็นายกองตรีอาญาสิทธิ์ศรีสุวรรณก็มาตามที่
ค่ะ
คะแนนหลักหมื่นแล้วก็หลัก
ใช่
3,000 เท่านั้น
คนมาใช้สิทธิ์ไม่เยอะค่ะร้อยละ
ครับ
55.81 เลยครึ่งมาหน่อยนึงเหมือนกัน
อ่ะนี่คือนครศรีธรรมราชนะสส
ค่ะ
ภาคใต้ ใช่ไหมอันนี้คือสัดส่วน ของ
ภาคใต้
ภาคใต้นะปี66ที่ผ่านมาเทียบกับปี 62
อยากให้คุณผู้ชม โฟกัสที่พรรคประชาธิปัตย์เพราะว่าคือการล้มแชมป์ของนายกต้อยเป็นเรื่องที่อันตรายสำหรับประชาธิปัตย์
ครับ
แล้วเขาก็คาดเดากันไปต่างๆนานาเนาะว่าเหตุผลมันเป็นเพราะว่าอะไร ถ้าไปส่องในโซเชียลคุณผู้ชมจะเห็นเหตุผลหนึ่ง แต่เดี๋ยวค่อยกลับไปวิเคราะห์กัน ลองดูนะคะ ตัวเลขของสสในพื้นที่ภาคใต้ คำถามคือประชาธิปัตย์กำลังขาลงแบบลงมากๆใช่ไหม
ครับนี่คือ 62 22 คน
อืม ค่ะ
พอมา 66 ต่ำลงไปอีกนะ 66เนี่ยเหลือ
นี่สีฟ้านี่นะ ค่ะ
17 คน
อืม
ในขณะที่ถ้ายกตัวอย่าง อย่างเช่นภูมิใจไทยปี 62 8 คน
ค่ะ แอบ
ปี 66 ได้มา 12 คน
เนี่ยชาวบ้านเขาขึ้นกันไง
โดยเฉพาะจังหวัดฝั่ง
ค่ะ
อันดามันเนี่ยภูมิใจไทยก็ตีแตกไปหลายจังหวัด
อืม
พลังประชารัฐเดิมที่เคยเป็น
ค่ะ
ตัวแทนของอนุรักษ์นิยมเมื่อปี
อืม
62 ก็เจาะไป 13 คน
อืม
พอมาปี 66 เนี่ย
เหลือ7
ก็เปลี่ยนมาเป็นคือหมายถึงว่าถ้าจะเป็นแกนนำในแง่อนุรักษ์นิยมเนี่ยรวมไทยสร้างชาติจะชัดกว่า
ค่ะ ใช่ แต่เราเข้าใจได้ไง
พลังประชารัฐเพราะลุงตู่อยู่กับรวมไทยสร้างชาติไง
ใช่เราเข้าใจได้ว่าเป็นอย่างนี้ แล้วเราก็คาดการณ์ว่าด้วยความที่รวมไทยสร้างชาติในอนาคตก็ไม่มีลุงตู่แล้ว
ครับ
ก็อาจจะลดลง
เช่นเดียวกันกับประชาชาติก็โตขึ้น
ค่ะ อืม
ก้าวไกลจากไม่เคยได้
ค่ะ
ก็เคยได้เช่นเดียวกันมีแต่คนที่เขาโตขึ้นในภาคใต้
นั่นน่ะสิ อุ๊ยตาย <chuckles> ค่ะ
ประชาธิปัตย์เนี่ย หล่นเอาหล่นเอาพอมาเจอ
น่าเป็นห่วง
สนามนครศรีธรรมราชนักวิเคราะห์มองว่าอย่างไรจะถือว่าโอ้เป็นการปิดฉากประชาธิปัตย์ในภาคใต้เลยหรือไม่อาจารย์สติธรวิเคราะห์
อืม ค่ะ
สนามนครศรีธรรมราชบอกประชาธิปัตย์ยังไม่ถึงกับปิดฉากหรือกลายเป็นพรรคต่ำ10นะถ้าคุณไปดูคะแนนรายอำเภอพื้นที่ฐานเสียงของประชาธิปัตย์ยังถือว่าชนะอยู่
ค่ะ อืม แปลว่าอาจจะได้บางเขตในการเลือกตั้งใหญ่
จับตามอง2 อำเภออำเภอเมืองกับทุ่งสง
อา ค่ะ
ซึ่งเป็นอำเภอใหญ่ และแพ้แค่2พื้นที่นี้
อ๋อ
ส่วนพื้นที่อื่นๆเนี่ย
ยังชนะอยู่
ก็ในเมื่อสนามอบจ.มันเป็นเขตเลือกตั้งทั้งจังหวัดใช่ไหมส่วนไหนที่
ค่ะ ใช่
คนอยู่เยอะมันก็จะคะแนนก็จะไปกองอยู่ตรงส่วนนั้น
อืม ค่ะ
ข้อถัดมาชัยชนะของคุณน้ำวารินเบอร์2เนี่ยคือการรวมกันเฉพาะกิจของทุกพรรคทุกสีทุกบ้าน
อืม
เพื่อจะล้มบ้านเดชเดโช
ก็คือโดนรุมกินโต๊ะว่างั้น เลือกตั้งใหญ่รวมกันแบบนี้ได้เหรอ เพราะว่าถ้าคุณรวมกันจากคนละพรรคเนี่ย ถึงเวลาเลือกตั้งใหญ่คุณต้องแยกกัน
ก็ถึงใช้คำว่ารวมการเฉพาะกิจรวมกันเฉพาะกิจนะประเด็นถัดมาน่าสนใจภูมิใจไทยที่ใช้โมเดลคนรุ่นใหม่คล้ายๆความสำเร็จของสีส้มในการสร้างกระแส
อา ค่ะ <chuckles>
ไปเปลี่ยนแปลงในพื้นที่ที่ไม่มีผู้สมัครสีส้ม
อืม
ลงแข่ง
เออ
ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้
น่าสนใจ
คุณ
ค่ะ
น้ำวารินเข้าเป้าในครั้งนี้นะครับ
มาคุณศักดาค่ะ บอกว่าสนามนครศรีนะ ผมเห็นละ มีการรวมกลุ่มคล้ายๆ รวมการเฉพาะกิจ เพื่อล้มบ้านใหญ่เดชเดโช กลุ่มผลประโยชน์บาง sector ในพื้นที่คล้ายๆกัน บอกว่า อ้าว ก็ประชาธิปัตย์ไม่เป็นเอกภาพไง ทั้งสสปัจจุบันรวมถึงอดีตสสด้วย ภาพมันก็เลยออกมาเป็นแบบนี้ เกมของภูมิใจไทยล่ะคะ เดินเกมกราววอให้คุณน้ำวาริน เชื่อว่ามีผลต่อการเลือกตั้งใหญ่สมัยหน้าเลย แล้วก็บอกว่ามองยุทธศาสตร์ว่าอาจจะมีดีลระดับชาติเลยนะ ระหว่างแดงกับน้ำเงินเลยค่ะ คืออีสานเนี่ยน้ำเงินหลีกบางพื้นที่ให้แดง พอมาถึงภาคใต้ แดงก็เปิดทาง แถมยังช่วยหนุนสีน้ำเงินด้วย
ครับเพราะว่าภาคใต้แดงจะมาเจาะก็ยาก
ยากก็หนุนเพื่อนไปเลยละกัน
แต่ภาคอีสานบางส่วนน้ำเงินก็อาจจะไม่กลายไปเป็นคู่แข่งของแดงก็ได้
ค่ะ อ๋อ
จับตามองว่าสนามอบจ.จะเป็นโมเดลดิวระหว่างแดงกับน้ำเงินหรือไม่
ค่ะ ค่ะ
นักวิชาการท่านถัดมาครับอาจารย์บุคอรียีมะนะครับจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาอาจารย์มองว่าปัจจัยด้านอารมณ์ความรู้สึกเป็นส่วนสำคัญสำหรับผลการแพ้ชนะในศึกอบจ.
อารมณ์
นครศรีธรรมราช
กับความรู้สึกเนี่ยนะ
เนี่ยก็เรื่องอารมณ์ความรู้สึกไหมล่ะเช่นเหตุผลคือคนไม่พอใจบทบาทของสสแทนชัยชนะเดชเดโชรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์
เพราะ คุณแทนเป็นรองหัวหน้าประชาธิปัตย์แต่นำพาพรรคเข้าไปร่วมรัฐบาลเพื่อไทย
ครับ นี่ไงถึงมองว่าเป็นเรื่องอารมณ์เป็นเรื่องความรู้สึกนอกจากนั้น
อ๋อไม่พอใจตรงนี้อ๋อ
คนไม่พอใจบทบาทของนายกต้อยกนกพร
เรื่องของผลงานที่ผ่านมาหรือเปล่า
แล้วก็อาจจะเรื่องการตัดสินใจลาออกก่อนครบวาระทำให้ต้องมีการเลือกตั้ง2ครั้ง
อ๋อ
คืออบจ.เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
ค่ะ
กับสอบจ.
ที่จะไปเลือกพร้อมกัน
ที่จะต้องไปเลือกต้นปีหน้า มันก็จะถูก
อู้
ทางคู่แข่งเขาโจมตีเรื่องงบประมาณที่ต้องใช้มันสิ้นเปลือง
ค่ะ
แต่คู่แข่งเขาก็บอกอ้าว หลายจังหวัดเขาก็ลาออก
ก็เป็น20 จังหวัดน่ะทำไมล่ะ
เหมือนกันน่ะ แต่ว่าอันนี้อาจารย์วิเคราะห์ว่าปมนี้เนี่ยในแง่การโจมตีนายกคนเก่าที่ตัดสินใจลาออก
ค่ะ
มันได้ผลนะ
ซึ่งคู่แข่งเขาหยิบเรื่องนี้ไปโจมตีจริงๆขึ้นเวทีจริงๆอาจารย์ชวนคิดแบบนี้ค่ะคือผมเนี่ยอยู่สงขลาอาจารย์ใช่ไหมคะบอกว่าผลการเลือกตั้งนครศรีกับสงขลาเนี่ยแตกต่างกันมากถ้าเอานครศรีไปเทียบกับที่อื่นๆเนี่ยจะพบว่าไม่เหมือนกันเลยโดยเฉพาะสงขลาคือนครศรีเป็นการรุมกินโต๊ะของคนอื่นๆจากหลากหลายพรรคการเมืองเขาจับมือกันมาสู้กับนายกต้อยแต่พอสงขลาปุ๊บหลายพรรคร่วมมือสนับสนุนคุณสุพิษ
ใช่ ทำให้คะแนนมันไหลไปฝั่งนั้น ครับ รุมสีฟ้า ครับ
ผู้สมัครสายประชาธิปัตย์
ในประชาธิปัตย์เองเขาก็ ตกลงกันได้
ใช่
จะไม่ขัดแย้งกันฉะนั้นสนามสงขลาอาจจะมีลุ้นมีง่ายกว่า
ค่ะ เป็นไปได้
นครศรีธรรมราชบทสรุปก็คือผลการเลือกตั้งอบจ.หนนี้สะท้อนการเมืองใหญ่ในอนาคตอาจารย์มองว่าประชาธิปัตย์จะได้สสใต้น้อยลงกว่าเดิมอีก
ค่ะ อาจารย์บอกนะคะ
ปัจจัยสำคัญที่สุดก็คือนำพรรคร่วมรัฐบาลกับเพื่อไทยนี่แหละ
ก็อันนี้แหละที่ในโซเชียลเขาเดือดกันไง
เป็นปมใหญ่ที่มันมาสะท้อนผ่าน
ใช่ค่ะ
สนามอบจ.ทำให้คุณกนกพร ไม่สามารถป้องกันแชมป์ได้นะครับอาจารย์ธนพรศรียากูลครับที่สนามนครศรีธรรมราชเอาละหลายๆคนก็วิเคราะห์เรื่องปัจจัยในพื้นที่กันไปแล้วมีอีกมุมหนึ่งที่อาจจะไม่ค่อยถูกพูดถึงมากนักซึ่งอาจารย์ธนพรหยิบมาชี้เป้าก็คือมันมีแท็กติกการตัดการส่งกำลังบำรุงแปลว่าอะไร
อ๋อ ค่ะ ตัดการส่งกำลังบำรุง เกี่ยวข้องกับภูมิใจไทยเหรอ
สีน้ำเงิน
ค่ะ
คุมมหาดไทย
อ่า
คุมมหาดไทยก็แปลว่าคุมฝ่ายปกครองทั้งหมด
อืม
ผู้ว่าปลัดอำเภอนายอำเภอกำนันปลัดจังหวัด ผู้ใหญ่บ้าน
ค่ะ
ฉะนั้น
แล้ว
ถ้า เกิดวางตัวเป็นกลางหรืออาจจะนิ่งไม่เข้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเพียงแค่นี้เนี่ย
อืม ค่ะ
มันก็เป็นสัญญาณแล้ว อาจารย์ชวนคิดว่ากรณีที่คุณอนุทินบอกไม่ได้เกี่ยว
อืม
วางตัวเป็นกลางในทางตรงกันข้ามแค่ประกาศแค่นี้สีฟ้าเสียเปรียบแล้ว
คือประชาธิปัตย์ก็เสียเปรียบเลยเขาไม่ได้ทำอะไรผิดใดๆทั้งสิ้นนะคะน้ำเงินไม่ได้ทำอะไรนะแค่จะอยู่เฉยๆเนี่ยสีฟ้าอย่างประชาธิปัตย์ก็เสียเปรียบ
ครับ
มีข่าวว่าปลัดบางพื้นที่เป็นไม้เบื่อไม้เมากับบ้านใหญ่ด้วย
ก็กลไกทางปกครองไม่เข้าทางสีฟ้าเลยนะ
อืม อ๋อ
ฟังนักวิเคราะห์ก็ฟังคนใน
ค่ะ
ทีมของนายกต้อยแล้วก็ต้องเป็นคนที่
คุณลูก
รู้เรื่องดีที่สุดก็คือคุณแทนชัยชนะเดชเดโชนะครับยอมรับความพ่ายแพ้ของคุณแม่
ค่ะ อืม
สองคุณแทนมองว่าคนอยากเปลี่ยนอยากลองของใหม่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องการสั่งสอนพรรคประชาธิปัตย์ยอมรับว่า
อืม
มีจุดอ่อนเหมือนกันนายกต้อยเนี่ยนะได้คะแนนจากเครือข่ายเดิมไม่มีเครือข่ายเชื่อมต่อคนรุ่นใหม่
ค่ะ อืม
คนรุ่นใหม่ใช้โซเชียลมีเดีย เมื่อสนับสนุนคู่แข่งของนายกต้อย
ค่ะ
ก็แชร์ข้อมูลกันในวงกว้างทำให้เข้าถึงผู้ลงคะแนนมากกว่า ตรงนี้ต้องไปปรับจุดอ่อนการสร้างเครือข่ายทำงานใกล้ชิดกับคนรุ่นใหม่มากขึ้นจะมาอาศัย
ค่ะ อืม
คะแนนจากเครือข่ายเดิมไม่ได้
ใช่ คือถ้าใช่จริงๆว่าสกัดว่าตรงนี้คือข้อมูลยังแก้ไขได้นะคะยังสามารถไปปรับปรุงได้ค่ะคุณแทนบอกว่าพร้อมร่วมงานกับทุกคนเตรียมนัดผู้สมัคร4คนทานอาหารร่วมกันอีก4ปีเดี๋ยวเรามาว่ากันใหม่ถ้าทำไม่ได้ตามที่ประกาศคนนครศรีอาจจะกลับมาให้โอกาสนายกต้อยอีกครั้งหนึ่ง
ครับ พอถานายกคนใหม่ยังไม่มีผลงาน
ยังสู้ต่อ้นะ ค่ะ ก็เอาเวลาไป 4 ปี
ที่เข้าตายังมีโอกาสอยู่นะครับโดยสรุปรวมแล้วพอนับ2จังหวัดล่าสุดนี้เข้าไป
ใช่ค่ะ
คือนครศรีธรรมราชกับอุดรธานีนะจนถึงขณะนี้อบจ.อย่างที่บอกครับสีน้ำเงินมาเงียบๆกินเรียบไปหลายจังหวัดแล้วนะ
ค่ะ อืม เท่าไหร่แล้วเน
เราเลือกี่ตั้งกันไปแล้ว22จังหวัดเป็นของสีน้ำเงิน10จังหวัดแล้ว
ย ค่ะ อุ๊ยเยอะเนาะ
เลยนครสวรรค์อ่างทองปทุมธานีสุรินทร์
อืม ค่ะ
พระนครศรีอยุธยาชัยภูมิอุทัยธานีระนองและล่าสุดคือนครศรีธรรมราช
ว้าวๆนะคะส่วนเพื่อไทยก็ปักธงอุดรเพิ่มเข้าไปเป็น4ค่ะมีพะเยายโสธรสุโขทัยแล้วก็อุดร
ครับ รวมไทยสร้างชาติชัยนาทชุมพร
ค่ะ พลังประชารัฐได้ที่สระแก้ว
ครับแล้วก็จะมีจังหวัดที่รวมไทยสร้างชาติบวกกับกลุ่ม ของผู้กอง1จังหวัดคือ
ค่ะ
ไม่สามารถพูดได้ว่าเป็นของใครคนใดคนหนึ่ง
พรรคไม่ใช่คนส่ง
เป็นการรวมกันที่ราชบุรี
อันนี้ก็เช่นเดียวกันกลุ่มบ้านใหญ่ใส่เสื้อแดง
ครับ
ซึ่งก็ไม่ใช่เพื่อไทยเพียวๆก็ไม่ได้แต่แดงไหมก็แดงอยู่กาญจนบุรี
ตีว่าเป็นเพื่อไทยไม่ได้ 100% ขนาดนั้น และแม้ว่า แกนนำเพื่อไทยสนับสนุนด้วยก็ตามเนี่ยนะ
ค่ะ แต่เขาไม่ได้ประกาศว่ามาจากพรรคโดยตรงไง
กาญจนบุรีขอนแก่นพิษณุโลก
ยังมีล่าสุดที่เพชรบุรีเป็นบ้านใหญ่อังกีนันค่ะ
ครับก็เพิ่งจบไปวันอาทิตย์นะวันเดียวกันเหมือ่นกันนะครับมีอบจ.ที่รอหย่อนบัตรเดือนธันวาคมอีก5จังหวัดคือกำแพงเพชร1ธันวาคมก็สัปดาห์หน้านี้แล้วนะ
ใช อืม ค่ะ
ตาก15ธันวาคมเพชรบูรณ์15ธันวาคมอุตรดิตถ์22ธันวาคมแล้วก็อุบลราชธานีนะขออภัยคำผิดตรงนี้ด้วยนะครับ 22ธันวาคมสนามอุบลเนี่ยก็น่าสนใจเช่นเดียวกันเป็นสนามที่พรรคประชาชนเขาก็ปักหมุดว่าจะไปลุย
อืม ค่ะ น่าสนุกนะอุบล ค่ะ อืม
สนามต่อไปในขณะที่ฝั่งเพื่อไทยเองก็อย่างที่เคย เล่าไป
ค่ะ
จะมีทาง ตระกูลกันตินัน
อืม
ใช่ไหมกับสายของกำนันป้อ
คุณเกรียง
มาดามกบเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งก็มีความสัมพันธ์เชื่อมโยงกับเพื่อไทยเช่นเดียวกันเนี่ย
อืม
ตกลงเพื่อไทย สนับสนุนใครในขณะที่พรรคประชาชนก็มีผู้สมัครอย่างเป็นทางการด้วยมันก็จะเป็นเนี่ย
โอ้
สองเพื่อไทย
สองแดงจะตัดคะแนนกันไหม
กับอีกหนึ่ง ส้มนะเดี๋ยวรอดูใกล้ๆอาจจะมีความชัดเจนอะไรมากขึ้นเกี่ยวกับสนามอุบลราชธานีนะครับแต่ย้อนกลับมาสรุป22จังหวัดที่
อ๋อ โอ้ ค่ะ ค่ะ
เลือกไปแล้วอย่างที่เราบอกว่าแดงยังไม่ค่อยข่ม
อืม
มากนักเนี่ยมันแปลว่าอะไร
ไม่การันตีความสำเร็จค่ะหมายถึงว่าเราเห็นภาพเลือกตั้งซ่อมสสพิษณุโลกเราเห็นภาพเลือกตั้งนายกอบจ.อุดรธานีมันการันตีความสำเร็จในการเลือกตั้งใหญ่ปี70ยังไม่พอ
ครับ
ยังไม่ได้อ่ะ
พื้นที่ชนะส่วนใหญ่ยังเป็นพื้นที่เดิมที่เคยชนะและ
ค่ะ
เคยได้คะแนนมากกว่านี้
โอ้โห
นะบทสรุปก็คือกลับไปยืนอยู่ที่เดิม และบางพื้นที่ที่ชนะเพราะมีการรวมการเฉพาะกิจด้วย
ค่ะจำได้ไหมที่เราเคยบอกว่าไปจัดระเบียบบ้านใหญ่
ครับ
นั่นแหละคือจุดนั้นแหละ
ยกตัวอย่างเช่นในเลือกตั้งซ่อมพิษณุโลกเนี่ย
ค่ะ
ชัดเจนทางสีส้มเขาบอกโอ้โหหมออ๋องเจอ
ของแข็ง
กลยุทธ์นี้เข้าไปเพราะว่าบ้านใหญ่เขาหลีกให้กันเนี่ยนะครับ
ค่ะ
หรือโมเดลที่ทำที่ปทุมธานี
อืม
หรือกรณี ตระกูลช่างเหลาที่ขอนแก่น
อืมอืม
นะ ถัดมาการเลือกตั้งท้องถิ่นคนยังใช้สิทธิ์น้อยไม่มีกระแส
ค่ะ
ระดับชาติ ไม่มีการเลือกตั้งล่วงหน้า คนรุ่นใหม่ที่เป็นฐานเสียงของพรรคประชาชน เขาไม่ได้อยู่ในพื้นที่ภูมิลำเนาของเขาฉะนั้นถ้าเขาอยู่
อา
และมี กติกาให้เลือกล่วงหน้า
อืม
ให้เลือกนอกเขตให้เลือกจากต่างประเทศ
อืม
มันจะย้อนกลับมาการันตีความสำเร็จของสีแดงได้ จริงหรือไม่
อ๋อ มันอยู่ที่ว่าจำนวนมันคือเท่าไหร่ยังไงแล้วล่ะ
สนามที่ผ่านมา
ค่ะ
ยังไม่พอที่จะเรียกความมั่นใจได้
ค่ะ
ขนาดนั้นคือคุณผู้ชมลองนึกตามถ้าคะแนนมันขาดมากๆจริงอยู่แม้ว่าเวลาเลือกตั้งใหญ่มีเลือกนอกเขตเลือกล่วงหน้าเลือกจากต่างประเทศถูกไหม
มันเบาใจได้ไง เออ ค่ะ อืม
แต่จะเติมขนาดไหนเนี่ย
จะให้เป็น100,000 อย่างเงี้ยมันยาก
มันก็ยังตีตื้นไม่ได้แต่พอภายใต้กติกาอบจ.ซึ่งเป็นฐานเสียงของเพื่อไทยซะมากกว่า
ถูก ค่ะ อืม
เพราะคนรุ่นใหม่อาจจะไม่อยู่ในพื้นที่เนี่ย คะแนน ไม่ขาดมากนัก
ค่ะ
มันน่าห่วงตรงนี้สำหรับทางสีแดง
อืม อืม
และการเลือกตั้งอบจ.ส่วนใหญ่ก็เป็นการเลือกตั้งก่อนการด้วยนะ
อืมใช่
เน้นแท็กติกการลาออกก่อนครบวาระประชาชนก็อาจจะเบื่อแล้วก็ปฏิเสธการเลือกตั้ง สะท้อนผ่าน จำนวนผู้มาใช้สิทธิ์ก็เกิน50มา
ค่ะ
นิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองนะนี่คือ
อืม
สีแดงที่ยัง ไม่ค่อยข่มชัดเจนนัก
ส่วนสีส้มก็ยังไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่เหมือนกันค่ะ
ครับแล้วติดไว้ก่อนได้ไหม
ได้
สีส้มนะสีฟ้า
ค่ะ <chuckles>
แล้วก็สีน้ำเงิน
เอาวันนี้จำสีแดงไว้ก่อนว่าคุณต้องงัดไม้เด็ดมากกว่านี้
อ่ะเดี๋ยวขอเบรกแป๊บเดียวแล้วมาขยายความกันต่อว่าสถานการณ์ของอีก3สี
ค่ะ ค่ะ อืม
ที่ว่านี้ผ่านการเลือกนายกอบจ.ที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
มันสะท้อนอะไรบ้าง